วันนี้ลุงใหญ่ก็จะถ่ายภายในบ้าน เพื่อเอาไปอัพ ลงคลิป ดูซิว่า ไอ้เครื่องนี้มันยัง work อยู่หรือเปล่า เพราะว่า รู้สึก ช่วงหลังนี่มันไม่ไม่ work มันมันเป็นอะไรของมัน เหมือนมันอัพไม่ได้อย่างนั้นนะนะ เดี๋ยวลุงใหญ่จะลองดู ทำไมงั้นใช้กล้องนี้ดีกว่า นะใช้กล้องนี้เข้าท่ากว่า กล้องใหญ่ หายไปไหนอันหนึ่งเนาะ เออ ที ที Rider ลุงใหญ่ติดตาม ที ที Rider นี่น้อง น้องเร ถ้าลุงใหญ่ติดตามอันแน่ออนทัวร์ ลุงใหญ่ดูสารคดีช่องนี้เป็นประจำสำรวจโลก แล้วก็ให้ดู แมวนอนหวด แมวนอนหวด ไม่ใช่นอนหวดแมวนอนตู้เย็น เออ ของลุงใหญ่ทำหายไปไหนไม่รู้นะ เขาเรียก อ่ะที่ที่คุ้นเคย ด้านนี้ไม่เคยได้ถ่าย ไม่คุ้นเคยเท่าไหร่เตา มีถังแก๊สสี่ถัง เล็กสองใหญ่สอง นี่ผลงาน อ้าวลูกหาย ลูกหายไปไหนใครขอยืมลูกเจ้าของบ้าน นี่ผลงานลุงใหญ่ เมื่อเช้านี้นะเสร็จไปแล้ว ดูซิว่า บ้านลุงใหญ่ขายดีแค่ไหน ใช้ไข่ขนาดนี้ ขายดีแค่ไหนไม่รู้ใช้ไข่ขนาดนี้ อืมรถคู่ชีพ ดูซิวันนี้มีอาหารอะไรกินบ้าง เปิดตู้ เห็นมีปลาหมึกตัวเดียว ถ้าลุงใหญ่กินปลา อืม น้ำขนาดนี้ ให้ดูรถสุดเลิฟหน่อย รถสุดเลิฟนี่เครื่องมือ ที่ลุงใหญ่ใช้ประกอบ ธุรกิจต่างๆว้าว อืมบีบีกัน ยิงหมา รถรถลุงใหญ่ คันนี้ไม่ได้ใช้เลยเนี่ยนะ บอกขายอลูมิเนียมจริงๆนะนี่ แอล เอ นะนี่ อลูมิเนียมนะนี่ ดูดิ ดูรอยเชื่อม หม้อที่คว่ำทิ้งที่นี่คือหม้อ หม้อรอการ รอการขาย ทำไมต้องรอการขายหม้อทะลุไง ดูนกมันทำเลย นี่ จะเป็นมิตรกันได้ไหมเนี่ยเอาผ้าคลุมไว้นี่ สรงเมีย สมัยเมียสาวๆ ทิ้งหมดแล้วตอนนี้ เลิกแล้วไม่สาวแล้วเสียดายกระดุมนะ ตังมีเปล่าไม่มีตัง คุมเอาไว้เพราะมันไม่ไหวมันสกปรก เออ ที่พักผ่อนหย่อนใจลุงใหญ่ตรงนี้นะ ต้นไม้ก็เป็นสิว แล้วก็กระป๋องก็เป็นรู ป๋อง เออใช่ที่พักผ่อนหย่อนใจ ตอนนี้ลูกไทรกำลังสุกเลย นี่ให้ดู ลมโชยโพยกลิ่นพับผ้ากุ่น ลุ่งอรุณศพปางสวงฟ้า เห็นไหมลูกไทรสุก ดู เป็นที่ หากินหาอยู่นี่ดูนกมันเชื่องนี่เห็นไหม ใครว่าลุงใหญ่ชอบยิงนกถ้ายิงนกนกมันจะมาไหมเนี่ย เห็นไหมนะเชื่อง ไม่ยิงหรอกครับนกจะยิงทำไม อืมดู เออ ลูกใสสุก ถนนอยู่แค่นี้เองไม่ไกล เออบรรยากาศจะเป็นอย่างนี้บ้านลุงใหญ่ ไม่ได้ให้ดูนานแล้วเดี๋ยวลืมนะ ให้ดูหน่อยเดี๋ยวลืมนะ วันนี้ลุงใหญ่ก็หน้าสดหน้าสดคือไม่ได้ใส่แว่นไม่ได้แอป ไม่ได้ใส่หมวก หัวร้านเหมือนเดิม เออลุงใหญ่แก่แล้ว เฮ้ยไม่แก่ ยังจะต้องขี่มอเตอร์ไซค์คันนี้ ไปเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวรอช่างเล็กก่อน ช่างเล็กปีเดียวกันซ่าเหมือนกัน ไปกันสองคันเดี๋ยวหาผู้หญิงไปคนละคน เอาไป ช่วย ช่วยเฝ้ารถอะตอนยางแตก เอาไปเป็นเพื่อน ไม่ทำอะไรเขาหรอกครับ ไปเป็นเพื่อนเฉยๆอย่าให้เจ๊รู้นะ เป็นนัดผู้หญิงก่อน โหนี่ไม้ไผ่นะยังเขียวอยู่นะเนี่ย โหเขียวนานจังนะเนี่ย ตัดมาตั้งเป็นอาทิตย์แล้วยังเขียวอยู่เลยเว้ย นี่อันนี้ไม่เขียวแล้วเนี่ยตัดมาพร้อมกันทำไมเขียวอันนึงไม่เขียวอันนึงวะเนี่ย ตัดออกมาทำเสาไฟ นี่ดาบลุงใหญ่ ชงเชงชงเชง ไม่รู้จะให้ดูอะไรละดูแว่นแล้วกันอ่ะ แว่นสี่ห้าสิบอัน แว่นเต็มไปหมด แสงไม่ดี แฮนด์สามอัน รถนี่ก็ไม่ได้แต่งครับแค่มีแฮนด์สามอัน อยู่กินกันเฉยๆ ตำรวจถามว่าโลง โลงใหญ่ รถนี่แต่งมาหรือเปล่าเนี่ย เปล่าครับจ่า อยู่กินเฉยๆครับ ตำรวจ ไม่รู้จะว่าไง อ่ะถ้าไม่ได้แต่งก็ไม่เป็นไร ปล่อย นี่เป็นลุงใหญ่นะถ้าเป็นคนอื่นจับไปแล้วเนี่ย จับก็จับสิ ตังมีเสียห้าสิบบาทเฮ้ยไม่ใช่ ห้าร้อย ห้าร้อยไม่มีมีห้าสิบ นี่รถลุงใหญ่อีกคันหนึ่ง เฮียบอกขาย วันนั้นมีคนจะมาซื้อแล้วไม่มาซื้อสักที เออให้ดูต้องเยอะแล้วนี่ ต้องให้ดูรถเก๋งยังอยู่รถเก๋งสี่หมื่น นี่รถภรรยา อันนี้รถสามีอยู่นี่ เห็นยังเห็นยังนี่รถสามีอยู่ดีกินดีอยู่ ไม่ค่อยได้ขี่อะ ขี่น้อย อืม ไม่เคยได้ให้ดูใช่ไหมสวนครัวฝั่งนี้ ตอนนี้ฝนมันตกแค่เดือนเดียว กลายเป็นอย่างนี้ไปแล้วตอนหญ้าแห้งๆลุงใหญ่ตั้งใจไปเดินเล่นนะ ไม่ได้เดินสักทีโหนี่ถ่ายไปแปดนาทีแล้วไม่เอาละโอเคครับ กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์เดินคุยลุยถ่ายครับวันนี้ลองดู จะลองลองดูว่าคลิปนี้จะอัพได้เปล่าครับขอบคุณมากครับ ถ้าอัพได้เดี๋ยวก็ได้ดู ถ้าได้ดูแสดงว่าอัพได้